ช่วงนี้มีแต่คนประหยัดรัดเข็มขัดกันสุดฤทธิ์ วันนี้ต่อก็เลยพาทุกคนไปมองหาความคุ้มครับ ความคุ้มที่ต่อจะพาไปชมคือคอนโดห้องนี้ครับที่อยู่ติดรถไฟฟ้า BTS อนุสาวรีย์ ซึ่งห้องนี้เนี่ยขนาด 48 ตารางเมตรเลยนะครับ เป็นหนึ่งห้องนอนที่โครงการเอ็มพญาไทที่เจ้าของเพิ่งรีโนเวทใหม่ซ่อมหลังจากแผ่นดินไหวเสร็จ คือเป็นหนึ่งในไม่กี่ห้องที่พร้อมที่สุดในตึกครับ ถ้าใครที่มองหาคอนโดติดรถไฟฟ้าในย่านพญาไทสถานีราชเทวี สถานีพญาไทสถานีอนุสาวรีย์เนี่ยบอกเลยว่าห้องนี้เนี่ยได้ sizing คุ้มมากในราคาที่นำเสนอนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น budget ประมาณนี้เนี่ยส่วนใหญ่ในโลเคชันติดรถไฟฟ้าในสภาพแบบนี้เนี่ยก็จะได้แค่1ห้องนอนไซส์ประมาณ 35 ตารางเมตรครับ แต่ห้องนี้ฟาดไป 48 ตารางเมตร ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่อยู่เป็น couple หรือว่าอยู่คนเดียวต้องการ space กว้างๆเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยครับเฟอร์นิเจอร์ทยอยเข้ามานะครับ ใครสนใจก็นัดชมกันก่อนได้เลยครับ